AIM-9 Sidewinder ถือเป็นหนึ่งในขีปนาวุธอากาศสู่อากาศระยะไกลที่ประสบความสำเร็จและถูกใช้งานมากที่สุดในประวัติศาสตร์การทหารโลก และในประเทศไทยเองขีปนาวุธรุ่นนี้ก็ได้ถูกนำมาใช้งานอย่างแพร่หลายในกองทัพอากาศไทย เป็นส่วนหนึ่งของอาวุธที่ติดตั้งบนเครื่องบินรบหลากหลายแบบ ไม่ว่าจะเป็น F-5E Tiger II F-16A B และ Gripen Jazz 39C D ซึ่ง AIM-9 ได้กลายเป็นองค์ประกอบสำคัญของศักยภาพในการรบทางอากาศของไทยมานานหลายทศวรรษ AIM-9 Sidewinder ถูกพัฒนาโดยกองทัพเรือสหรัฐในช่วงปลายทศวรรษ 1940 และเริ่มเข้าประจำการครั้งแรกในปีค.ศ. 1956 มันถูกออกแบบให้เป็นขีปนาวุธนำวิถีด้วยอินฟราเรด ซึ่งหมายความว่ามันสามารถล็อกเป้าหมายจากความร้อนที่เปล่งออกมาจากไอพ่นของเครื่องบินข้าศึก โดยนักบินสามารถยิงออกไปแล้วไม่จำเป็นต้องควบคุมต่อไป ซึ่งเป็นลักษณะของอาวุธประเภท Fire and Forget หัวรบของ AIM-9 สามารถสร้างความเสียหายแก่เป้าหมายได้อย่างรุนแรงด้วยการระเบิดใกล้เป้าหมาย โดยอาศัยระบบ Proximity Fuse หรือระเบิดใกล้ตัวซึ่งจะทำให้เกิดการระเบิดในระยะใกล้เคียงเป้าหมายที่สุด เพื่อสร้างความเสียหายสูงสุดแม้จะไม่ได้กระทบเป้าโดยตรง ในส่วนของกองทัพอากาศไทย AIM-9 รุ่นแรกที่ถูกนำมาใช้งานคือรุ่น AIM-9P ซึ่งเป็นเวอร์ชันปรับปรุงของ AIM-9B เดิมมีการปรับปรุงให้ทนต่อมาตรการต้านทานทางอิเล็กทรอนิกส์มากขึ้น และมีความแม่นยำสูงขึ้น โดย AIM-9P ถูกติดตั้งกับเครื่องบิน F-5E และ F-5F ที่เป็นกำลังหลักของกองทัพอากาศไทยในช่วงทศวรรษ 1980 ถึงต้นทศวรรษ 2000 ขีปนาวุธรุ่นนี้มีระยะยิงที่ประมาณ 18 กิโลเมตร และความเร็วสูงสุดประมาณแมค 2.5 สามารถยิงใส่เป้าหมายที่บินได้เร็วมาก และสามารถไล่ตามได้แม้ในสถานการณ์ที่มีการเลี้ยวหลบในระยะประชิด ต่อมาในช่วงที่กองทัพอากาศไทยได้รับเครื่องบิน F-16A B Block 15 จากสหรัฐอเมริกาก็ได้มีการพัฒนาและจัดหา AIM-9 รุ่นใหม่เพิ่มเติมโดยเฉพาะรุ่น AIM-9L และ AIM-9M ซึ่งมีความสามารถในการเล็งเป้าได้จากทุกทิศทาง ไม่ต้องยิงจากด้านหลังเพียงอย่างเดียวอีกต่อไป AIM-9L นั้นถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของระบบนำวิถีอินฟราเรด โดยสามารถล็อกเป้าในทิศทางด้านหน้าได้ด้วย เป็นที่รู้จักจากการถูกใช้โดยกองทัพอังกฤษในสงครามฟาลแกลนด์กับอาร์เจนตินา โดยยิงทำลายเครื่องบินศัตรูได้อย่างมีประสิทธิภาพ AIM-9M ซึ่งเป็นรุ่นพัฒนาต่อมานั้นได้รับการปรับปรุงด้านความต้านทานต่อการรบกวนทางอิเล็กทรอนิกส์ และระบบรักษาเป้าหมายให้เสถียรมากขึ้น เครื่องบินรบ F-16 ของไทยที่ประจำการในฝูงบินที่ 102 103 และ 403 ล้วนติดตั้ง AIM-9M เป็นอาวุธหลักในการรบระยะประชิด ขีปนาวุธเหล่านี้ถูกใช้ทั้งในการฝึกซ้อมการรบจริง และในการแสดงแสนยานุภาพทางอากาศ ซึ่งช่วยเสริมสร้างความมั่นใจให้กับนักบินว่ามีอาวุธที่เชื่อถือได้ในทุกสถานการณ์ โดยเฉพาะในกรณีที่การรบระยะไกลด้วย AIM 120 AMRAAM ไม่สามารถใช้งานได้หรือสถานการณ์บีบบังคับให้ต้องเข้าโจมตีในระยะประชิด เมื่อกองทัพอากาศไทยได้จัดหาเครื่องบินรบแจ๊ส 39 Gripen จากประเทศสวีเดนขีปนาวุธ AIM-9 ก็ยังคงได้รับเลือกให้ใช้เป็นอาวุธมาตรฐาน แม้ว่าจะมีขีปนาวุธ IRIS-T ที่ทันสมัยกว่าเข้ามาเป็นทางเลือก แต่เนื่องจากความเข้ากันได้กับระบบภายใน ความพร้อมของสต็อก และความคุ้นเคยของนักบินทำให้ AIM-9 ยังคงมีบทบาทสำคัญต่อไป Gripen ที่ประจำการในฝูงบิน 701 ณ ฐานทัพอากาศสุราษฎร์ธานีถูกออกแบบให้สามารถใช้งาน AIM-9 ได้อย่างสมบูรณ์แบบรวมถึงสามารถใช้ร่วมกับระบบ Helmet Mount Display ซึ่งช่วยให้นักบินสามารถเล็งเป้าหมายได้ด้วยสายตา เพียงแค่หันศีรษะไปยังทิศทางของเป้าหมาย ระบบจะทำการล็อกเป้าให้ทันทีซึ่งเป็นจุดเด่นของ AIM-9X ที่กองทัพอากาศไทยได้เริ่มสนใจในช่วงหลัง แม้ว่ารุ่น AIM-9X จะยังไม่มีการยืนยันว่าประจำการในไทยอย่างเป็นทางการ แต่มีรายงานว่ามีการฝึกซ้อมและประเมินความเหมาะสมในการจัดหาขีปนาวุธรุ่นดังกล่าว ซึ่งเป็นรุ่นที่ทันสมัยที่สุดของตระกูล Sidewinder โดย AIM-9X มีระบบนำวิถีด้วยอินฟราเรดแบบ Imaging Seeker และมีระบบควบคุมทิศทางด้วย Thrust Vectoring ซึ่งทำให้สามารถเลี้ยวได้อย่างรวดเร็วในอากาศ เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการรบระยะใกล้ที่มีการเลี้ยวหลบกันอย่างรุนแรง ทั้งยังสามารถใช้ร่วมกับระบบอิเล็กทรอนิกส์สมัยใหม่ของเครื่องบินรบยุคที่ 5 ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากการใช้งานบนเครื่องบินแล้ว กองทัพอากาศไทยยังเคยมีการทดลองใช้ขีปนาวุธ AIM-9 บางรุ่นในการติดตั้งบนแพลตฟอร์มภาคพื้นดิน เพื่อเป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศระยะไกล โดยใช้ร่วมกับระบบเรดาร์ตรวจจับและระบบยิงควบคุมระยะไกล ซึ่งเป็นแนวทางเดียวกับที่หลายประเทศทำ เช่นสหรัฐอเมริกากับระบบอเวนเจอร์หรือเยอรมนีกับการใช้งานในแพลตฟอร์มล้อยาง แต่ในไทยการใช้งานลักษณะนี้ยังคงอยู่ในวงจำกัด ในด้านยุทธศาสตร์ AIM-9 ยังคงเป็นอาวุธที่เชื่อถือได้และมีราคาที่เหมาะสมกับการใช้งานจริง ไม่เพียงแต่ความสามารถในการทำลายเป้าหมายเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความง่ายในการดูแลรักษา การฝึกอบรมที่ไม่ซับซ้อน และการใช้งานที่ครอบคลุมกับเครื่องบินหลากหลายรุ่น ข้อดีอีกประการหนึ่งคือความสามารถในการทำงานร่วมกับระบบ NATO ซึ่งช่วยให้การปฏิบัติการร่วมกับพันธมิตรในภูมิภาคและนานาชาติสามารถดำเนินไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อมองในภาพรวม AIM-9 Sidewinder ในเวอร์ชันที่ไทยใช้งานอยู่ถือเป็นขีปนาวุธที่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่ามีความน่าเชื่อถือสูง และยังคงมีศักยภาพในการต่อสู้กับภัยคุกคามทางอากาศในปัจจุบันได้เป็นอย่างดี แม้จะมีเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาแต่ด้วยความสมดุลระหว่างประสิทธิภาพและต้นทุน AIM-9 ยังคงเป็นทางเลือกอันดับต้นๆสำหรับประเทศที่ต้องการอาวุธระยะใกล้ที่ไว้ใจได้ และมีประวัติการรบที่น่าประทับใจ บทบาทของ AIM-9 ในกองทัพอากาศไทยจึงไม่ใช่เพียงแค่การเป็นขีปนาวุธหนึ่งลูกที่ติดกับเครื่องบินเท่านั้น แต่เป็นเครื่องมือที่ช่วยสร้างความได้เปรียบในอากาศ เป็นสัญลักษณ์ของความพร้อมทางยุทธวิธี และเป็นเครื่องยืนยันว่ากองทัพอากาศไทยมีศักยภาพที่จะต่อสู้และปกป้องน่านฟ้าของชาติได้อย่างเข้มแข็งในทุกสถานการณ์